1 2 3
昨日見た夢の続きはどこへ。きっとまた行けるから Journey stay 永遠を閉じ込めた声を残して。
สวัสดีครับทุกคน ก็วันนี้พามาเดินเล่นนะครับ ที่บนเกาะเนาะ พามาชายหาด เพราะว่า ก็เข้าสู่ช่วงซัมเมอร์แล้วนะครับ เพราะว่า ปกตินี่คือมีทั้งแดดทั้งฝนใน 5 นาทีนะครับ แบบอากาศครึ้มตลอดอะไรเงี้ย แต่ช่วงนี้คือ มันเข้าสปริงแล้วนะครับ แล้วก็ แน่นอนว่าเป็นซัมเมอร์ โหบรรยากาศ ก็เลยพามาดูแล้วกันว่าบรรยากาศมันเป็นยังไง สวยไหม โคตรสวย ก็ที่จะพามาวันนี้นะครับ มันจะชื่อว่า อะไรสักอย่างจำชื่อไม่ได้ จะพาไปดูแล้วกันว่า เป็นยังไงเนาะ ทะเลโคตรสวย ก็คือ ชอบมาก อยู่ไทยอาจจะแบบ ไม่ชอบซัมเมอร์ แต่อยู่นี่คือ โคตรชอบ แล้วอากาศที่เห็นแบบนี้อากาศมันประมาณ 18-19 องศานะครับ เป็นซัมเมอร์ของที่นี่เนาะ แล้วก็มีลมพัดเบาๆอะไรเงี้ย อากาศดีโคตรดีชอบมาก ก็เดินมาบรรยากาศแบบ ทะเลโคตรชอบ ดี อ๋อเห็นคลื่นตรงนั้นไหมทุกคน โอ้ สวย แต่กลัวเหมือนกันว่า เดินเดินอยู่เนี่ยมันเป็นพุ่มไม้ใช่ไหม กลัวจะแบบมีงูมีอะไรมาอะไรเงี้ย เพราะว่า งูที่นี่ก็ขึ้นชื่ออยู่เหมือนกันถึงความ มีพิษ โห ทุกคน นี่ มันมีอะไรดำๆเดี๋ยวให้ดูฮะ ทรายมันก็ เหมือนบ้านเราเนาะแต่ไม่แน่ใจว่าตรงนั้นมันคือ อะไร เนี่ยทุกคน มันเป็นแบบ เหมือนปะการังไหมหรือยังไง เนี่ย ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะฮะ โอ้โหเยอะมาก น่าจะเป็น พวก ปะการังหรือว่า สาหร่าย ไม่แน่ใจ แต่ที่แน่คือกลิ่นแบบ ไม่ได้เหม็นขนาดนั้นแต่ก็ได้กลิ่นอยู่ ไม่มีคนเลยเนาะ มีแค่ผมนี่แหละ ก็แดดที่นี่ แน่นอนว่าที่ออสเตรเลียแดด มันก็แรงนะครับผมก็ อย่าลืมทากันแดดนะใคร อยู่ที่ออส เดี๋ยวจะเป็นมะเร็งผิวหนังนะครับ แล้วก็กันแดดที่เนี่ยขึ้นชื่อว่าแบบสุดยอดมากๆเพราะว่า คนออสอะไรเงี้ยเขาก็ประสบปัญหากับมะเร็งผิวหนังกันเยอะ <sighs> แต่ผมทาแค่หน้ามานะวันนี้ <laughs> ดูทุกคน คนบนเกาะน่าจะแบบ ไม่อยากเที่ยวแล้วไหม เออ ไม่มีคนเลยอ่ะ ว้าว โอ้ สวยสวยมาก ดี ว้าว อ่าโคตรดี มีผมคนเดียวจริงนะเนี่ย <laughs> อ่า เน้นลงว่ายน้ำปะ
เขาลงไปแล้ว
อ๋อ
เห็นตัวเขาเปียก
ไปมามามาคนไทยคนแรก
คนไทยคนแรกที่ว่ายน้ำ
ไม่ใช่คนไทยไม่ใช่คนไทย
อ๋อเออเออไม่ใช่คนไทย feel ก็เหมือนคนไทยคนหนึ่ง How did you get there?
From there. Yeah.
Swim.
Thanks, bro. โอ้โห
No, pass this way.
อ่า โอ้ Jump เช่า Jump
I will try.
Let's go. Woo.
Wait.
อ่ะก็คือจะจำจริงเหรอ
Show, show, show,
นะ
show, show, show.
ขอตัวแทนคนไทยหน่อย
Two, three. One, two, three.
อ่าเอาก็นึกว่าจะกระโดดน้ำ
Oh. What did you get? Cornelia? I don't know where is the
What's that? Is that cool?
No, it's
อ่า <laughs> Yeah.
ไม่จะลงแค่ครึ่งแข้งพอนะ
เอาลงแล้วก็ต้องทั้งตัวดิ
โอ้ โอ้โอ้ย โอ้ยเจ็บ โอ้ยหินโคตรเจ็บ น้ำโคตรเย็น เอาลงมาดิ
ไม่ตามดิ
โอ้ โห น้ำโคตรเย็นเลย
เออเออเออกล้องนะอยู่ในมือระวัง เอาลงเลย เออ One two three jump ทำเลย
โอ้โห โคตรเย็น เออโคตรเย็นเลย ว่า ได้อะไรมามันคือเคลสาหร่ายใช่ไหม
อืม
แล้วดูให้ดู detail มันมีก้อนหินตรงนี้ด้วยเนี่ย
มันเกาะไงมันยึด
มันคือจะเป็นแบบนี้ค่ะ ในทะเลอ่ะแต่แบบ
อืม
อยากให้ดู มันเหมือนหนังเลยอ่ะ
เนาะเอาไปทำไหมเนี่ยเครื่องสำอางทำทุกอย่างหลายอย่าง
อ๋อ
อะไรหลายอย่างเลย
มันมีโรงงานเคลด้วยนะบนเกาะเนี่ยเอาให้ดูว่าใหญ่ขนาดไหน
อันนี้คือเล็กนะ
อันนี้คือเล็กแล้วใช่ไหม วางไว้ตรงนี้ ก็คือคลื่นโคตรใหญ่ จริงๆคลื่นมันแบบฟองเยอะมากอะ
อืม
ดูอันตราย
อันตรายอันตรายรู้ไหม
รอคลื่นมานะ โอ้ดูคลื่นดูคลื่นดูคลื่น มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
พอแล้ว ระวังนะ
โอ้ดูคลื่นตรงนั้นดิ สาหร่ายเคลเยอะมากอะ เมื่อไหร่จะมีคลื่นมาเนี่ย อ๋อ มีปะ เมื่อไหร่มันจะมาเนี่ย ไม่น่าจะมา
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว เปียกเห็นคนไทยจ้ะ
อืม โทรศัพท์ โอเคยังอยู่
หาเลิกซื้อใหม่2 อาทิตย์ก็ซื้อได้แล้วค่ะ
เอ อ ไปครับ
ทำงาน2 อาทิตย์อ่ะ
ตะโกนไหมอยากตะโกนไหมเหรอ มา หนึ่งสองสาม โคตรจะ crazy ที่มันได้ดิ โอ้ เอาไม่เห็นนะ ก็คือเพื่อนเราทำอะไรขอแต่งงานกันหรอ
โอ้ย
โอ้ยเดี๋ยวมาขอแต่งงานตรงนี้ด้วย ดู แล้วไปทำอะไรตรงนั้นวะนะ ไป
ไอเด็ก
เราคนไทยคนไทยแปลว่าอะไร
สละ
คนไทยแปลว่าต้องไปสวน
อ๋อเหรอต้องไปเสียบไป
<laughs> ไปครับไป โคตรจะแบบ feel good เลยอะ เนาะ มันเป็นกลิ่นเข้มๆอ่ะผมว่า
เอาทะเลเนาะ
ไม่จากสาหร่ายไอเนี้ย
อ๋อใช่
ไฮเคียวเนี้ย
ถ้าเขาแห้ง
กลิ่นเหมือนแบบมันต้องไปทางนี้ ลงมาลงมา เออ ไปไงต่อวะเนี่ย พี่มาทางนี้นะ ตามผมมา แล้วเราจะปีนขึ้นไงวะเนี่ย นี่เหรอ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ไปไปเดินเดิน
<laughs> เหมือนพระเดินขึ้นเลย
ออกกำลังกายแล้ววันเนี้ย
<laughs> เย้ <laughs> เย้ <laughs> โอ้ เอาพี่ฟิวเอา
Really windy.
Yeah, exactly. ให้ทายว่าหาดตรงเนี้ย เหมือนกับเกาะอะไรในไทย
เกาะสีชัง
เออได้อยู่นะ feel แบบ
หินหิน
เออมันเป็นหินหินแบบเนี้ยเหมือนเกาะสีชังมากจริง สวย
เอา
แต่น้ำเย็น
นึกว่าจะเล่นมุก
เออสวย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  ไป กำลังเดินกลับ พาชมวิว เฮ้ยมีรถมามีรถมา โห ขี่โคตรเร็ว
แล้วแม่งอย่างนี้ใส่กูนะ
ไม่ชนกูเลยล่ะ พี่ว่าต้นไม้มันแปลกๆวะ
ไหนยังไงอะ
เฮ้ยไม่แปลกแต่มันแบบ มันดูยังไงไม่รู้ต้นไม้แถวเนี้ย เห็นมาไหม สวยมาก ตัวใหญ่เนาะ อ๋อครับ โอ้ คือคนบนเกาะนี้เขามีขี่ม้าด้วยนะ
ขี่
เออเคยเห็นอยู่
จะสังเกตว่ามีที่ให้น้ำม้าด้วยแบบ เป็นจุดเป็นจุด
ที่ให้น้ำมา
ได้
ที่ให้น้ำมาเหรอ
เป็นจุด
ไม่เคยเห็นมันคือดอกอะไรนะ
ดอกลิลลี่หุบเขา
รู้ได้ไงเนี่ย โอ้
เดา
โอ้สวยสวยสวย ดอกลิลลี่ ว้าว let's go เออ สวยสวยสวย
สองคนนั้นนี่
ได้เจอไหมวาลาบี้เนาะนี่
เนี่ยมันเจ็บอยู่เนี่ย
มีไหมมีไหม เฮ้ย เฮ้ย นี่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 พี่ โพรงวาลาบี
มันเป็นทางลอดเขาขึ้นเขา
โพรงวาลาบี อ๋อ เนี่ยนะ ใช่ไหม ว้าว ทางลอดวาลาบี โห อยากเจอน้อน เห็นเคียวไหมครับทุกคน ที่เราถือมาเขามาตาก ใช่ไหม ใช่ละ
ใช่เขามาตาก
อ๋อ เข้าไปดูได้ไหม
ดูด้วยตาได้
เออเออเดี๋ยวพาไปดู อ่า
เขาบอกว่าบางคนได้วันละ800 ดอลน่ะ
วันละ800 ดอลเหรอ
ใช่
อ๋อ
แต่ว่ามันต้อง winter season
แล้วยังไงต่อคือตากสาหร่ายเคียวแล้วยังไงต่อ
ก็ขายเพราะว่าของพวกนี้มันเอาไป
ไม่เข้าใจ
ทำ cosmetic เอาไปทำ หลายๆอย่างได้ food อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
แล้วเหมือนว่ามีสองที่ในโลกมั้งที่เก็บอันนี้ได้
เก็บเคียวได้
เออสองที่ในโลกที่หนึ่งในสองก็คือตรงนี้
อันนี้ข้อมูล
จริงเขาเล่าให้ฟัง
อ๋อ
จริงเขาเล่าให้ฟัง
งั้นเรามาเก็บไหม800 ดอลนะได้อยู่นะ
อ่า วันละเนาะ
วันละ800 ดอลนะ
แต่ว่าเธอก็ต้องสู้ความหนาวเด้อ
แต่น้ำมันเย็นนะ
High season อีคือ winter
อ๋อ ก็คือเป็น high season ของน้องสาหร่ายเคียว
ใช่
โอเค
เก็บเกี่ยว
อืม เออ อ๋อ
Industry
Kale Industry อ๋อ เป็นโรงงานของเขา เรามาสมัครงานไหมอยากรู้ว่าเขาทำยังไง process ของเขาอะ เออ
ลองดูลองดู
<laughs> ก็เป็น อีกหนึ่งวันที่มาเที่ยว เฮ้ย อะไรเนี่ย
ขึ้นมาปะ
เออ น่าจะขี้มาครับทุกคนก็เป็นหนึ่งวันเนาะที่ พามาเดินเที่ยวไม่รอบเกาะมาเดินเที่ยวชมวิว บรรยากาศที่เกาะแห่งนี้เนาะ เออ ก็เป็นอะไรที่สวยมากในช่วงซัมเมอร์เพราะว่าไม่ได้เห็นแบบนี้นานมาก โอเค ก็สำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ